นะพรบแรกคือพรบเนี่ยพรบก็คือพระราชบัญญัตินะครับนะพรบคือพระราชบัญญัตินะพูดสั้นๆก็แล้วกันนะครับพรบแรกที่เราจะเรียนก็คือพรบเนี่ยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับนะพศ 2500 เลยครับ19นะและที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับเราก็มาดูส่วนแรกที่เราจะต้องเรียนกันคือเราต้องรู้จักเลยครับ คำนิยามต่างๆนะที่เกี่ยวกับพรบนี้เนี่ยนะมีคำอะไรที่เราต้องแล้วต้องจดต้องจำนะต้องเข้าใจไม่งั้นเราจะ ดำเนินในการเรียนเนี่ยลำบากนะครับเพราะฉะนั้นคำนิยามนี้มันก็เป็นสาระสำคัญนะครับเราก็ดูคำแรกที่เราต้องรู้จักคือยาเสพติดนะครับยาเสพติดนะมีความหมายว่าไงนะครับยาเสพติดหมายความว่านะยาเสพติดให้โทษนะฮะนะตามกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษนะมันต้องเป็นไงฮะยาเสพติดให้โทษตามกฎหมายนะที่เขาระบุไว้นะครับนะตามกฎหมายว่าด้วยอะไรครับยาเสพติดให้โทษวัตถุออกฤทธิ์ตามกฎหมายว่าด้วยอะไรครับวัตถุที่ออกแล้วออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะและพวกสารระเหยนะตามกฎหมายว่าด้วยการอะไรครับ ป้องกันนะการใช้อะไรครับสารระเหยนั่นเองนี่คือเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับนะต้องระบุไว้ในกฎหมายชัดเจนชัดแจ้งแล้วนะครับนะถ้าไม่ระบุไว้นะมาบอกว่าไอ้นี่เป็นยาเสพติดเนี่ยไม่ได้นะครับนะต้องมีระบุไว้ในเกี่ยวกับอะไรครับกฎหมายเรียบร้อยแล้วนะกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับกฎหมายเกี่ยวกับอะไรครับวัตถุออกฤทธิ์นะเกี่ยวกับพวกสารระเหยนะเกี่ยวกับอะไรครับการป้องกันการใช้สารระเหยอะไรประมาณนี้ต้องระบุไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะอยู่ดีมาบอกอุปโลกว่าเป็นยาเสพติดนี่ไม่ได้นะต้องมีอยู่ในบทตัวบทกฎหมายนะครับนั่นคือคำแรกที่เราต้องรู้จักความหมายความว่ายาเสพติดนะครับไปดูความหมายตัวที่2คือกฎหมายที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับกฎหมายที่เกี่ยวกับยาเสพติดนะครับหมายความว่ายังไงครับนะกฎหมายที่เกี่ยวกับยาเสพติดก็คือกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดให้โทษนะกฎหมายว่าด้วยอะไรครับวัตถุที่ออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาทนะกฎหมายว่าด้วยการป้องกันการใช้สารระเหยและกฎหมายว่าด้วยอะไรครับมาตรการในการแล้วปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะนี่คือกฎหมายนะครับนะกฎหมายที่ใช้ในการอะไรครับควบคุมนั่นเองพูดง่ายในการแล้วปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับนะนี่คือกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ถัดมาที่ต้องรู้จักนะครับก็คืออะไรครับนะและความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับมันมีความผิดยังไงนะความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดก็คืออะไรครับ ความผิดนะตามที่บัญญัติไว้ในและไว้ในกฎหมายเกี่ยวกับยาเสพติด นี่ไงครับ ก็คือความผิดตามที่บัญญัติไว้ในกฎหมายอยู่ 4-5 ตัวที่พูดไปเมื่อกี้เนี่ยครับนะถ้าเขาบัญญัติไว้แล้วนะนี่คือความผิดเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ลำดับถัดมาคำที่ต้องรู้จักก็คืออะไรครับ คณะกรรมการใช่ไหมครับ คำว่าคณะกรรมการเนี่ยครับในพรบนี้เนี่ยเราถ้าเขาพูดคำว่าคณะกรรมการเนี่ยมันหมายความว่าไงนะคำว่าคณะกรรมการในพรบนี้หมายความว่าอะไรครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคณะกรรมการเนี่ยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะก็คือผู้คณะกรรมการปปสนั่นเองพูดง่ายๆนะครับนะพูดสั้นๆนะครับ ถัดมาครับ กรรมการนะครับนะเมื่อมีคณะกรรมการเราก็ต้องรู้จักกรรมการนะกรรมการตามพรบนี้หมายความว่าอะไรครับนะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะและหมายความรวมถึงใครอีกครับรวมถึงประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดด้วยนี่คือความหมายคำว่ากรรมการนะครับลำดับถัดมาก็ไปดูเลขาธิการตามพรบนี้นะเลขาธิการหมายความว่าไงครับเลขาธิการตามพรบนี้หมายความว่าเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดก็คือแล้วเลขาธิการปปสนะครับนี่คืออะไรครับ เกี่ยวกับความหมายยังดูต่อไปครับคำว่ารัฐมนตรีนะรัฐมนตรีมีมากมายหลายกระทรวงแต่รัฐมนตรีตามพรบนี้หมายความว่าไงครับรัฐมนตรีในพรบนี้หมายความว่ารัฐมนตรีนะครับผู้รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะใครรักษาการและรัฐมนตรีคนไหนรักษาการพรบนี้นะครับก็มีความหมายว่าเป็นรัฐมนตรีนั่นเองนะครับไม่ใช่รัฐมนตรีทุกอะไรครับกระทรวงไปนะก็เอาเฉพาะรัฐมนตรีที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้เดี๋ยวผมจะบอกว่าใครเป็นรัฐมนตรีที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้นะครับถัดมาครับเจ้าพนักงานแหละครับนะเจ้าพนักงานเนี่ยหมายความว่าอะไรนะเจ้าพนักงานหมายความว่าผู้ซึ่งเลขาธิการเนี่ยไอ้ปปสเนี่ยนะครับแต่งตั้งนะให้ปฏิบัติการตามพระราชบัญญัตินี้นะเลขาธิการปปสแต่งตั้งเจ้าพนักงานขึ้นมาเพื่อปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้นะครับนี่คือความหมายเจ้าพนักงานนะครับถัดมาเราก็ไปดูนะครับ นะเพราะฉะนั้นเราก็ดูว่าผู้ที่รักษาการตามพระราชบัญญัตินี้คือใครครับก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับนะรักษาการตามพระราชบัญญัตินี้แล้วไอ้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยนะครับ เมื่อมันรักษาการแล้วเขามีหน้าที่ทำอะไรล่ะครับก็คือก็บอกว่าไอ้รัฐมนตรีเนี่ยครับว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยก็จะให้มีอำนาจเนี่ยครับออกข้อบังคับนะหรือระเบียบนะฮะเพื่อปฏิบัติการตามพรบนี้นะก็มีอำนาจในการออกข้อบังคับออกระเบียบนะเพื่อให้อะไรครับการปฏิบัติการ ไปตามพรบนี้เนี่ยครับให้เป็นไปได้ง่ายสะดวกอะไรก็ว่าไปนะครับเพื่อให้เป็นอะไรครับ